กองหลังมีกี่ประเภท แล้วแต่ประเภทแต่ละสไตล์เนี่ยมีความแตกต่างและมีจุดเด่นยังไง ใครชอบหรืออยากเล่นกองหลังเนี่ยห้ามพลาด โอเค ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมแฮมนะครับสำหรับวันนี้ครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมได้ทำประเภทสไตล์ต่างๆของกองหน้าไปเนี่ยวันนี้ถึงคิวกองหลังแล้วครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าความแตกต่างระหว่างกองหลังกับกองหน้าเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะคืออย่างกองหน้าเนี่ยเราสามารถได้รับอิสระครับเพราะว่าการที่เราจะทำประตูเนี่ยเราต้องมีความหลากหลายเว้ยแต่การที่เราจะป้องกันอะไรสักอย่างเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะ fix ว่าคือมึงมีหน้าที่ก็คือทำไงก็ได้ให้มึงปกป้องอยู่แค่นี้ในจุดของมึงอะไปดูตำแหน่งแรกเลยนะผมก็คือ sweeper นะผมหรือกองหลังตัวซ้อนเนี่ยเป็นกองหลังที่ยืนห้อยต่ำกว่าลายของกองหลังตัวอื่นทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนถึงผู้รักษาประตูนะครับผู้เล่นตำแหน่งนี้นะครับผมจะต้องคล่องแคล่วเพราะต้องคอยตามสกัดผู้เล่นอีกฝ่ายที่หลุดเข้ามาซึ่งอาจจะหลุดเข้ามาได้หลายทางนะครับผม sweeper จะต้องเร็วพอที่จะเข้าไปสกัดอย่างทันท่วงทีปัจจุบันนะครับผมไม่ค่อยได้เห็นแล้วสำหรับผู้เล่นลักษณะนี้ยกตัวอย่างนะผมเช่นจอห์นเทอร์รี่ช่วง peak ๆก็ทำให้เห็นแล้วนะครับผมว่าสำหรับใครที่ตัวเล็กเนี่ยแล้วอยากเล่นเซนเตอร์เนี่ยอยากเล่นกองหลังเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้แต่มันอาจจะไม่นิยมสักเท่าไหร่นะอาจจะหาเล่นยากนิดนึงเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็เหมือนอยากเล่นกองหน้าแต่ช้านั่นเองในไทยอะนะต่อมานะผม stopper ครับหรือกองหลังตัวชนเป็นกองหลังที่จะยืนอยู่ข้างหน้า sweeper เป็นเหมือนปราการด่านแรกของกองหลังนะครับผู้เล่นตำแหน่งนี้ครับจะคอยเข้ากดดันกองหน้าอีกฝ่ายเมื่อเข้ามาอยู่ในระยะที่คอยหวังผลของฝ่ายตรงข้ามผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีครับวิดิชกับโรลองคอสเซลนี่นะครับยกตัวอย่างนะต่อมานะครับผมลิเบโร่นะครับเรียกได้ว่าไม่มีแล้วด้วยซ้ำแทบจะไม่มีเลยนะผมสำหรับตอนนี้นะหน้าที่ของลิเบโร่ครับในเกมรับจะเหมือนกับ sweeper ทุกประการเลยแต่สิ่งที่แตกต่างไปคือในเกมรุกครับลิเบโร่จะออกจากตำแหน่งตัวเองและเติมเกมบุกให้กับเพื่อนบางครั้งอาจจะเติมสูงไปยันกรอบเขตโทษของอีกฝ่ายได้เลยนะก็คือถ้าเล่นตำแหน่งนี้กูว่าถ้ามีจริงๆว่าน่าจะเหนื่อยเอาเรื่องนะตัวอย่างผู้เล่นตำแหน่งนี้ครับฟรานซ์เบรเคนบาวเออร์นะครับผมต่อไปครับตำแหน่งที่โคตรคุ้นชินเลยนะผมนั่นก็คือ Center Defender นะผมหรือ Center Back นั่นเองกองหลังแบบมาตรฐานนะครับผมสูงยาวเข่าดีพอมีความเร็วบ้างแต่ไม่ต้องเร็วจ๋าแต่หลักเลยคือมึงต้องสูงและมึงต้องแข็งแกร่งแต่ไม่ต้องเร็วมากนะพอวิ่งได้ก็พอปกติมักจะยืนคู่อยู่ในระนาบเดียวกันครับเพื่อง่ายต่อการเช็คล้ำหน้ากองหลังปัจจุบันนะผมก็เล่นสไตล์นี้กันเกือบทุกคนเลยตัวอย่างผู้เล่นตำแหน่งนี้ครับโอ้โห คือในเว็บเขายังบอกว่ากองหลังตัวกลางเกือบทั้งหมดในปัจจุบันน่ะกูจะยกตัวอย่างให้ฟังฟานไดก็ได้แม็กไวก็ได้นะผมก็คือ เซนเตอร์แบ็กอะต่อมาครับ ball playing defender นะครับกองหลังประเภทนี้ครับจะมีความสามารถในการเล่นเกมรุกได้หรือการใช้เท้าดีนั่นเอง โดยการเติมเกมสูงครับขึ้นในตำแหน่งยืนเล็กน้อยเพื่อจ่ายบอลให้กองกลางได้ หรือคอยเป็นตัวพักบอลในเพื่อนนะครับผมเมื่อเกมรุกมันตันนะก็คือจะขึ้นไปเลยอะนะไปค้ำเลย ตัวอย่างในผู้เล่นตำแหน่งนี้ครับริโอเฟอร์ดินานด์ต่อมาตำแหน่งสุดท้ายของกองหลังนะครับผม Limited Defender ตำแหน่งนี้ง่ายๆเลยครับคือกองหลัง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 เลยนะครับไม่มีเหี้ยอะไรเลยก็คือมึงบอลมาเตะทิ้งก็คือแบบกองหลังโบราณอะคือเล่นเกมรับอย่างเดียวครับเกมรุกไม่สนบอลไหลเข้ามาเท้าเตะออกไปให้ไกลขอแค่บอลมันอยู่ห่างๆหน้าประตูเป็นพอ เป็นกองหลังแบบเน้นปลอดภัยไว้ก่อนไม่เก็บบอลไว้กับตัวนานจนเกินจำเป็น ปกติมักจะเป็นกองหลังที่ตัวใหญ่แข็งแรงดุดันแต่ช้านะครับตัวอย่างผู้เล่นตำแหน่งนี้ครับเจมี่แคราเกอร์นั่นเองก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับหน้าที่หรือประเภทในต่างๆ ของกองหลังใครนะผมที่ประเมินตัวเองแล้วอยากเล่นกองหลังเนี่ยลองเอาข้อพวกนี้เนี่ยไปพิจารณาตัวเองว่าเหมาะกับข้อไหนนะแล้วเล่นในแบบนั้นเพื่อที่จะเข้ากับตัวเองมากที่สุด ก็วันนี้ครับผมแฮมขอลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องทางของพวกเราด้วยห้องของผมนะผมพี่แม็กกี้พี่แม็ก3เม็ดนะครับผมแล้วก็ช่องกูไม่รู้ด้วยสำหรับวันนี้ผมแฮมนะครับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ